มาดูในการเตรียมความพร้อมของกกต.จังหวัดยะลากันบ้างนะคะ เพราะว่าวันที่ เก้า นี้นะคะ
ค่ะ
จะถึงนี้แล้ววันอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะมีการเลือกสว
ใช่ค่ะ
ในกลุ่มระดับอำเภอกันนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของกกต.กกต.จังหวัดยะลาค่ะ ติวเข้มนะคะ ให้ความรู้เครือข่ายพลเมืองนะคะ ร่วมสังเกตการการเลือกสวนะคะ ที่จะมีขึ้นในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ค่ะ บรรยากาศที่ห้องประชุมพิมมาดาโรงแรมปาร์ควิวอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลานะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมส่งเสริมให้เครือข่ายซึ่งสมัครใจปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานหรือเป็นผู้สังเกตการการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อเสริมสร้างให้เครือข่ายพลเมืองมีความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมอย่างถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาที่จะมีขึ้นส่งเสริมสนับสนุนและบูรณาการความร่วมมือในการพัฒนาการมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาตลอดจนให้เครือข่ายประชาธิปไตยค่ะมีการประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมอย่างถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยมีผู้ปฏิบัติงานระดับอำเภออำเภอละห้าคน และระดับจังหวัดจำนวน ยี่สิบสาม คน เครือข่ายเยาวชนสังเกตการการเลือกตั้งจำนวน เก้า คน และเครือข่ายดีเจประชาธิปไตยจำนวน เจ็ด คน รวมผู้เข้าร่วมโครงการนะคะทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คนค่ะ ร้อยตำรวจเอกสมนึกกุลมณีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลากล่าวว่าการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะทางกกต.จังหวัดยะลาเองค่ะก็ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งสวระดับอำเภอในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และระดับจังหวัดในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งก็จะทำให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและตระหนักถึงความสำคัญของกระบวนการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภานอกจากนี้นะคะก็ยังทำให้เครือข่ายพลเมืองมีส่วนร่วมในการสังเกตการการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาอีกด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองยะลา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยะลาได้จัดอบรมคณะกรรมการประจำสถานที่เลือกตั้งระดับอำเภอก่อนวันเลือกสวที่จะมาถึงในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเจ้าหน้าที่เพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติงานตามผู้อำนวยการเลือกระดับอำเภอแต่งตั้งทั้ง แปด อำเภอของจังหวัดยะลา เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง คณะกรรมการประจำสถานที่เลือกตั้งระดับอำเภอ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและความสงบจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนเข้าร่วม เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการเลือกสวแก่คณะกรรมการประจำสถานที่เลือกระดับอำเภอได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ